วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 จากชุดสอบสวนคดีแอมไซยาไนด์พบว่าเจ้าตัวได้ขอกลับคำรับสารภาพในบางคดีแล้ว โดยขณะนี้เจ้าตัวอยู่ระหว่างถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางในเรือนจำคลองเปรม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าสอบปากคำเพิ่มเติม และเตรียมไปรับตัวพันตำรวจโทวิทูลรังสีวุฒาภรณ์อดีตสามีของแอมมาร่วมสอบสวนที่ทัณฑสถานหญิงกลางด้วย โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าทางแอมได้ประสานผ่านชุดสืบสวนร้องขอให้เข้าไปสอบปากคำด้วยตนเอง ส่วนจะรับสารภาพหรือไม่นั้นตนขอเข้าไปพูดคุยกับผู้ต้องหาให้ละเอียดก่อน ซึ่งขณะนี้บิ๊กโจ๊กกำลังเดินทางไปยังทัณฑสถานหญิงกลาง โดยก่อนหน้านี้แอมได้รับสารภาพเพียงพฤติการ แต่ปฏิเสธในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนในการสอบปากคำครั้งที่ 2 ส่วนวันที่ 16 พฤษภาคมนี้จะมีการประชุมชุดสืบสวนเพื่อพิจารณาขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่เป็นบุคคลใกล้ชิดกับแอม ซึ่งมีพฤติการช่วยเหลือและทำลายหลักฐาน